พระพุทธไสยาสน์เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พุทธลักษณะแบบสุโขทัย มีความยาว 47 เมตร 42 เซนติเมตร พระพุทธรูปภายในวิหารนอกจากจะมีพระนอนแล้ว ก็ยังมีพระกาฬและพระแก้วที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ด้วยค่ะ วัดพระนอนจักรสีห์วรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ตั้งอยู่ในตำบลจักรสีห์ อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี พระนอนองค์นี้นับว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ที่งามที่สุดองค์หนึ่งในประเทศไทยค่ะ
เป็นหัวเรือไม้นะคะ แกะสลัก มีพวกสัตว์ป่าในหิมพานต์กวางเก้งนะคะ ต้นไม้นกยูงนะคะ หนู ลูกมะเดื่อป่านะคะ ทางด้านนี้มั่งก็มีเช่นกันนะคะ
ชุดถ้วยชาม เครื่องปั้นดินเผาเบญจรงค์ลายครามนะคะ ของสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ค่ะ
มีธนบัตรเก่านะคะ ธนบัตรตั้งแต่รัชกาลที่ 7 รัชกาลที่ 9 ที่ 7 8 9
วัดพระนอนจักรสีห์วรวิหาร จังหวัดสิงห์บุรี สันนิษฐานว่าสร้างมาก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยา แต่ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าใครเป็นผู้สร้าง สันนิษฐานว่าเป็นฝีมือของท้าวอู่ทอง ในปีพ.ศ. 2297
สวัสดีค่ะ วันนี้เราขอพาท่านผู้ชมนะคะ มาไหว้พระนอนนะคะ ที่วัดพระนอนจักรสีห์ จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ตามประวัติเล่าขานนะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา ได้เสด็จมาบูรณะวัด และในสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จมานมัสการและทรงบูรณะเพิ่มเติม การบูรณะในสมัยกรุงศรีอยุธยา พ.ศ. 2297 พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศได้สร้างพระวิหาร พระอุโบสถ และเสนาสนะต่างๆ ครั้นเมื่อสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จมานมัสการ และบูรณะปูชนียวัตถุต่างๆ ขึ้นทะเบียนโดยกรมศิลปากรเป็นโบราณสถานที่สำคัญของชาติ เมื่อปี พ.ศ. 2478 ค่ะ
ด้านหลังของพระนอนจักรสีห์นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ เครื่องกระเบื้องเคลือบลายครามนะคะว่าของเก่าหายาก เก็บไว้ในตู้นะคะถ้วยชามเบญจรงค์สวยงามมากๆเลย มีธนบัตรเก่านะคะ ธนบัตรตั้งแต่รัชกาลที่ 7 รัชกาลที่ 9 ที่ 7 8 9 นะคะ ใส่กรอบไว้หลายรุ่นหลายราคา ถ้วยชาม กาน้ำ ผอบ อันนี้รู้สึกว่าจะเหมือนของจีน แจกันจีนนะคะ ชุดน้ำชา กระทะ หลวงพ่อปานวัด บาง นมโค หลวงปู่มั่น หลวงพ่อสด
ค่ะเขียนชื่อได้นะคะ เขียนชื่อลงในแผ่นทองบรรจุองค์พระนะคะ
หลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่า หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พระนอนจักรสีห์องค์จำลองนะคะ ด้านนอกนี่สามารถปิดทองได้ค่ะ แต่ด้านในองค์ใหญ่นี่ไม่ได้ปิดทองนะคะ ไม่ให้ปิดทอง ถ้าจะปิดต้องมาด้านนอกนะคะ อันนี้เป็นหัวเรือไม้นะคะ แกะสลัก มีพวกสัตว์ป่าในหิมพานต์กวางเก้งนะคะ ต้นไม้นกยูงนะคะ หนู ลูกมะเดื่อป่านะคะ เรือที่สลักเอาไว้นะคะ ก็จะเป็นพวก รูปภาพสัตว์ต่างๆนะคะ ใส่กระจกปิดเอาไว้นะคะ ตรงนี้เห็นชัดหน่อย เพราะว่ามีแสงสอดลอดเข้ามา อันนี้ภายในลำเรือนะ มีกระจกปิดเอาไว้หมดเลย มาทางด้านนี้มั่งก็มีเช่นกันนะคะ เจดีย์สีทอง
ด้านหลังนะคะเป็น พระตำหนักอุทยานรัชกาลที่ 5 นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม คลิปวัดพระนอนจักรสีห์จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ขอบคุณทุก ไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่ให้กำลังใจช่อง มายด์สตอรี่ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ